กราบสวัสดีทุกท่านครับผมกลับมาเป็นรอบที่สองนะ กลับมาพร้อมพลังงานเลยครั้งนี้ โอเค วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับร่มสายฮิลนะครับผมเมื่อกี้ทำไปแล้วรอบนึงแต่ พูดแล้วติดขัดไม่ค่อยดีเลย เอามาเริ่มกันเลย วันนี้ผมมีเวลาพูดแค่อีกเจ็ดนาที ตอนแรกมีสิบนาที ตอนนี้เหลือเจ็ดนาทีแล้ว ซึ่งเราเข้ามาอยู่กิวอลเลยนะ เราเล่นเป็นสนามรองนะ เราไม่ได้เล่นสนามหลักนะ โอเค เราจะได้แบบได้เห็นเลยว่าเวลาอยู่ในวอลเนี่ยเราควรยืนตำแหน่งไหน ควรใช้สกิลอะไรยังไง ออเดอร์ การออเดอร์สกิลอะไรยังไง มาเริ่มกันเลย ผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนแล้วค่อยลงลึกเหมือนกับตอนอธิบายสกิลสาย PVP นะ เริ่มต้นจากสกิลหนึ่ง เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะกิลผมไม่ได้เปิดไมค์โอเคไม่ได้เปิดไมค์อ่ะสกิลหนึ่งเป็นการโยนวงออกไปฮิลรอบๆ คนที่อยู่ในวงจะ วงเนี้ยจะอยู่สิบวิ เอ้ยจะบอกจะไม่ลงลึกเอาไม่เป็นไร วงเนี้ยจะอยู่ประมาณสิบวิครับผม แล้วก็มันน่ะไม่ได้ฮิลทุกคนที่อยู่ในวงนี้นะ มันจะฮิลแค่สามคนที่อยู่ในวงนี้จำกัดสามคนต่อหนึ่งวง ดังนั้นไม่ใช่แบบยืนกันสิบคนก็ได้ทั้งสิบคนนะไม่ใช่นะ อย่างต่อมาสกิลสองเป็นการปาร่มไปฮิลเป็นฮิลที่ฮิลแรงพอสมควร ถ้าเกิดเทียบกันแล้วคือฮิลแรงเลยแหละ อ่ะเนี่ยโยนไปเห็นไหมสามหมื่นแปดซึ่งไอฮิลเนี่ยมันสามารถติด Echo ได้ เวลาติด Echo เนี่ยนะมันจะแรงขึ้น อย่างเมื่อกี้สามหมื่นแปดถ้า Echo มันจะประมาณสี่หมื่นนะสี่หมื่นห้าหมื่นเดี๋ยวโยนไปเรื่อย อ่าห้าหมื่นสามเห็นไหม อันนี้คือติด Echo นะ แล้วก็สกิลโยนอันเนี้ยไอโยนฮิลไปเนี่ย มันจะฮิลต่อเนื่องด้วยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยไอที่เด้งเด้งเด้งเนี่ยมันมาจากสกิลสองนะ มาจากฮิลต่อเนื่องด้วย ต่อมาสกิลสาม เป็นการเชื่อมลิงก์ ฮิลไปให้คนที่เรา ล็อกเป้าอยู่นะ ซึ่งสกิลเนี้ยถ้าเกิดเราอยู่ในระยะพอสมควรอ่ะ มันจะส่งฮิลกลับมาให้เราด้วย เออเออไม่พูดไงดี ไอสายเชื่อมเนี่ยมันจะเชื่อมสองคนครับผม ถ้าเกิดมีเป้าหมายเดียวมันจะเชื่อมเป้าหมายนั้น แล้วก็เชื่อมอีกเป้าหมายหนึ่งที่เลือดต่ำที่สุดในบริเวณนั้น ถ้าเกิดไม่มีใครมันก็จะกลับมาที่เรานะ แล้วก็ระหว่างใช้สกิลสามเนี่ยมันจะมี trigger ขึ้นมาด้วย ก็คือฮิลใหญ่ เดี๋ยวจะมาอธิบายกันเนี่ยเห็นไหมมันเชื่อมสองคน ถ้าเกิดเอ่อเดี๋ยวหาคนที่อยู่ไกลๆคนอื่น ไม่มีเลยฮะ โอเคเอาไม่เป็นไร มาต่อนะสกิลสี่ สกิลสี่เป็นสกิลฟื้นค่าสกุลทีนะสำหรับสายฮิลเราอะเห็นหลอดชมพูชมพูนี้ไหมสายโจมตีอะมันเป็นแค่หลอดเฉยๆ มันไม่ได้เอ่อมีประโยชน์หรือว่ามีอะไรต้องสนใจนะ แต่สำหรับสายฮิลเนี่ยหลอดเนี่ยจะเป็นการเหมือน mana ครับ เวลาเราเล่น MOBA เนอะก็คือเวลาเราใช้สกิลเห็นไหมเราจะจ่ายหลอดฮิลไป เนี่ย ถ้าเกิดหลอดไอเนี่ยหมดอะหลอดสกุลทีหมดนะ มันจะทำให้เราไม่สามารถใช้สกิลฮิลได้ เราใช้ได้แค่สกิลสามเพราะสกิลสามไม่ต้องจ่ายค่าสกุลที ผมเปิดให้ดูในสกิลสามไม่ต้องจ่ายค่าสกุลทีนะแต่สกิลอื่นเห็นไหมยี่สิบสกุลที จริงๆมีสุคนเฉยๆมันเรียกสุคนทีไปแล้ว <laughs> เอาไม่เป็นไร ซึ่งตัวสกิลสี่เนี่ย นอกจากจะรีสุคนทีด้วยเนี่ยนะ มันจะเอ่อพูดไงดี ลด cooldown สกิลต่างๆได้อย่างเนี้ยสิบแปดวินะ ในใบเนี้ยมันเขียนไว้ว่าลดสองวิครับผม ลดเอ่อเนี่ยเนี่ย ในเซตสกิลพรสวรรค์จะเขียนว่าลดสกิลทั้งหมดสองวิ ซึ่งไม่จริงนะ มันลดประมาณสิบวิเลยนะ อ่ะ ผมโยนสองไปดูนะ แต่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 เห็นไหม ลดไปประมาณ เก้าถึงสิบ วิเลยนะ เอาไว้สำหรับใช้แบบ refresh skill แล้วก็ใช้สกิลอย่างต่อเนื่องนะครับผม โอเค ต่อมาสกิลห้า อันนี้สกิลใหญ่สุดก็คือสกิลฮีลหมู่ เป็น เอ โอ อี นะ พอเราเปิดปุ๊บเนี่ย ทุกคนที่อยู่ในวงเนี่ยครับรอบๆเนี่ย ทุกคนจะได้รับการฮีลหมดเลยนะ แล้วก็จะมี trigger ขึ้นมาเป็นรูปดอกบัว อันนั้นเวลากดปุ๊บเลือดมันจะเด้งอารมณ์เหมือนสกิลสามเวลาเราลิงก์ครับ จะมี trigger แต่ไอตัวสกิลห้าเนี่ย trigger มันจะเป็นฮีลเป็น เอ โอ อี เด้งขึ้นมา จะไม่แรงเท่า trigger สกิลสามนะ อ่าโอเค ผมอธิบายคร่าวๆเสร็จหมดแล้ว ถึงเวลาอธิบายเบื้องลึกกัน มา เดี๋ยวอธิบายคอมโบก่อนดิ เวลาพอไหมอีกสี่นาทีเอาเบื้องลึกเลยไป อ่ะ เริ่มต้นจากสกิลสองเอ้ยสกิลหนึ่งสกิลหนึ่งเนี่ย เวลาปาร่มไปปุ๊บเป็น เอ โอ อี ใช่ไหมมันจะเป็นการปูพื้น ซึ่งระหว่างปูพื้นเนี่ย คนที่อยู่ในวงนั้นอ่ะสามคนจะได้รับการฮิวต่อเนื่องเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นเวลาสิบวิเต็มสิบวินั้นอ่ะมันจะฮิวค่อนข้างเยอะพอสมควร สามพัน สามพัน ไปเรื่อยๆตามค่า ซี พี ของแต่ละคนนะ ซึ่งตัวสกิลหนึ่งเนี่ยนะ เราไม่สามารถวางซ้อนกันสองรอบได้ หมายความว่าอย่างไงอะไรคือวางซ้อนกันสองรอบ อ่ะ ถ้าพูดไปบางคนอาจจะนึกภาพออกแล้ว ก็คือโยนสกิลหนึ่งไปปุ๊บใช่ไหม เรา refresh cooldown อันนี้ยังอยู่ใช่ไหม เราโยนสกิลหนึ่งรอบหนึ่งเห็นไหม มันไม่อยู่สองวงนะ มันจะอยู่แค่วงใดวงเดียว ดังนั้นเวลาโยนเรารอให้วงอันนี้หายไปก่อนแล้วค่อยโยนซ้ำดีกว่าจะได้ใช้อย่างคุ้มค่าที่สุด ต่อมาสกิลสองสกิลสองเนี่ยจะเอาไว้คอมโบกับสกิลสาม ตัวสกิลสองเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวมันจะเขียนอยู่ในสกิลสามนะ อ่ะ เอ่อ ตรงนี้ตรงนี้ อืม นี่ครับผม เวลาเราใช้สกิลสองเนี่ย ร่มต่อชะตาเนี่ย เราใช้ฝนอัมภัยนะ ฝนอัมภัยจะฮิวแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เนี่ย ดังนั้นเวลาก่อนเราจะโฟกัสฮิวใครสักคนนะครับ เราพยายามใช้ร่มต่อชะตาไปก่อน แล้วก็ค่อยฮิว จะทำให้เขาโดนได้รับฮิวของเราเนี่ยแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะใน fight อ่ะ ต่อมาเลย อันนี้คือเกริ่นไว้แล้วนะว่าใช้สองก่อนแล้วค่อยสามนะ แต่อยู่กับการบริหารสกุลทีด้วยนะ เพราะว่าสกิลสองเนี่ยเปลืองสกุลทีมากๆใน fight เห็นไหม มัน cooldown แค่สามหรือสองวิเนี่ย แล้วเนี่ย เนี่ย เรานึกภาพคุณโยนไปเรื่อยๆแล้ว อันนี้คือผมยังอยู่ในสถานะที่เป็น passive อยู่นะ ก็คือยังไม่อยู่ในสถานะต่อสู้ ถ้าอยู่ในสถานะต่อสู้เนี่ย สกุลทีมันจะไม่รี ดังนั้นสกิลเนี้ยพยายามอย่าสแปมเยอะเกินไป แต่ใช้กับคนที่เราคิดว่าเราจะโฟกัส heal จริงๆ ก็คือโยนสองไปสมมุติเราจะโฟกัส heal tank สักคนหนึ่ง เราโยนสองไปแล้วต่อด้วยสกิลสาม โอเค ต่อมาสกิลห้าเอ้ยสกิลสี่ คือผมเห็นเลขบนคอมไหมผมเรียกสกิลห้านะ <laughs> ขอโทษด้วยครับอ่ะตัวสกิลสี่เนี่ยมันจะเอ่อรีค่าสกลทีถูกต้องไหมทำให้ค่าสกลทีเต็มเลย ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเขียนว่า เอ่อรีสกลทีหนึ่งร้อยทุกๆวิ ซึ่งมันใช้สองวิสองวิมันก็แค่สองร้อยแต่มันไม่ใช่ความจริงนะ เพราะว่าตัวเนี้ยสกิลห้าเนี่ยมันใช้หนึ่งร้อยห้าสิบสกลทีแล้ว เวลาเราใช้เนี่ยหลอดจะไม่พองเลยดู หลอดหายไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาเราใช้สกิลห้าใช่ไหมสมมุติเราสกลทีหมดเลยนะมันเต็มเลยนะ ซึ่งทางเซตสกิลพรสวรรค์เนี่ยเขาเขียนไว้ไม่ค่อยละเอียดนะเขาเขียนไว้งงเลยก็คือ อันนี้ลด cooldown สกิลเขาเขียนสองวิแต่ลดจริงๆประมาณเก้าถึงสิบวิ ต่อมาลดระยะเวลาทำนองเสน่หา อันนี้คือบ้าอะไรวะ อ๋อไอตัวสกิลมันเอง เออเออเอออันเนี้ยลดเวลาใช้ก็คือปกติมันจะใช้สองวิ อันเนี้ยจะใช้ประมาณเหลือแค่วิเดียวหายไปเลยหนึ่งวิ ซึ่งวิเดียวนั้นอ่ะมันฟื้นเกินสองร้อยอันนี้ผมขอการันตีเลยว่าใช้อย่างไงหลอดสุกันทีก็เต็มถ้าเกิดคุณไม่โดนขัด หรือว่าไม่เดินเองก่อน สกิลสกิลฟื้นสุกลทีเนี่ยมันสามารถโดนขัดได้นะ แล้วก็อย่างต่อมาของเซตสกิลพรสวรรค์เนี่ย อ่านี่ จะทำให้ได้เอ่อ heal amp นะ heal amp คืออะไรทำให้ heal ทุกอย่างแรงขึ้นนะ นี่วอลเริ่มเข้าไปในสนามแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องเข้าสนามแล้ว heal amp คืออะไรอารมณ์เหมือนสกิลสองครับสกิลสองเราเชื่อมก่อนแล้วเรากดสามใช่ไหมเนี่ยมันจะ heal แรงขึ้น เนี่ยแปดพันเก้าพันแปดพันเก้าพันเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราไม่โยนสกิลสองก่อนก็คือมันจะประมาณ สามสี่พันใช่ไหม สี่พันห้าพันอ่ะซึ่งตัวสกิลสี่ก็เป็น amp เหมือนกันเวลาเรากดใช้ปุ๊บแล้วเรา heal มันจะ heal แรงขึ้น นี่หมื่นสี่เลยเห็นไหมเมื่อกี้เห็นแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสก่อน เนี่ยหมื่นสองโอเค ซึ่งตัวสกิลสี่เนี่ยมันจะ amp ทุกสกิลที่เป็น heal เลยนะ ต่อมาสกิลห้า heal หมู่ อันนี้สามารถโดนขัดได้เหมือนกันครับผม พูดไงดี คือมันเห็นไหมมันเป็นตัวทองอยู่อะ มันเป็นการขัดที่แบบตัวลอยอะครับผม หรือว่าเรากลิ้งเองนะ เวลาเราใช้ ก็คือสกิลอะมันเหมือนจะยังออกอยู่แต่จริงๆแล้วอะเราโดน cancel animation ไปเรียบร้อยแล้ว เข้าใจไหมก็คือมันไม่ได้ฮิวต่อแล้ว แต่ว่าตัว trigger เนี่ยจะยังใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวทีนี้ผมขอเข้าสนามก่อนนะ อ่ะ อันนี้ผมแยกเสียง Discord กับเสียงเกมไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันเวลาวอลมันก็เป็นเอ่อความลับของกิลนะ <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ผมจะอธิบายอย่างเดียวละ ยังไม่ได้ใช้ดู เดี๋ยวพอเริ่มวอลผมจะใช้ให้ดูนะ อ่า ละเอียดก่อนสกิลห้า ลบอุ่นเพิ่ม Max เอช พี Max เอช พี คืออะไร นี่ครับผม เวลาเราใช้สกิลห้าเห็นเลือดผมไหมตอนนี้สมมุติ อ๋อ อันนี้ผมติดไอ้ Max เอช พี จากสกิลห้าอยู่นะ จากเมื่อกี้ จริงๆแล้วเลือดผมอ่ะมันคือ สามหมื่นเก้า เอ้ย สามแสนเก้า แล้วเวลาเราใช้สกิลห้าปุ๊บอะเลือดมันจะเพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็คือเด้งขึ้นมาเป็น สี่แสน เลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันใช้เวลาสำหรับเราเปิด fight สกิลห้าเนี่ยจะใช้ดีมากๆเลยสมมุติ เรากระโดดไปเปิด fight อย่างเงี้ย สมมติในกิลวอนะ เอ่อตัวหัวหน้าเนี่ยเขาสั่งว่าโอเคครับ แท้งเตรียมตัวโดดเข้า เราสามารถกด skill ห้าแล้วก็วิ่งตามแท้งไปได้เลย เป็นการเเพิ่ม max เอช พี ของแท้งแล้วก็ heal ต่อเนื่องทำให้เขาเลือดไม่ค่อยลดในช่วงจังหวะแรกเวลาเขาเปิดตัวทองนะ เดี๋ยวเนี่ยในการ war ครั้งเนี้ยเดี๋ยวจะเห็นเองว่าผมจะทำอะไรให้ดูบ้าง อ่ะสองคอมโบพื้นฐานก่อนเลยนะ โอ้แย่แล้ว คงต้องอธิบายให้ดูอย่างเดียวเดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนทำให้ดูเลย อ่ะผมอธิบาย ง่ายๆก่อนนะ พอเราเริ่มการต่อสู้ใน war ปุ๊บระหว่างเออ war และ dungeon เนี่ยจะ skill order ต่างกันนะ เดี๋ยวใน dungeon เดี๋ยวผมไปแยกคลิปทำให้ดูก็ได้ถ้าเกิดต้องการนะ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะทำเป็นอยู่แล้ว ก็คือใน dungeon เนี่ย เราจะโฟกัสคนที่เลือดน้อยก่อนถูกต้องไหมครับ เพราะว่ามันไม่ได้แบบต้องโฟกัสแท้งขนาดนั้น เพราะไม่ได้แบบยืนค้ำขนาดนั้น บางทีก็คนอื่นโดนล็อกเป้ามั่ง หรือว่าเลือดลดไวบ้าง เราก็ไปโฟกัสคนเลือดน้อย แต่ใน war เนี่ย เราจะโฟกัสตัวเปิดตัวแท้งหรือในบางจังหวะที่แท้งเขาอยู่ตัวแล้ว เราจะแล้วเราโดนล้วงเนี่ย เราจะโฟกัสกองหลังด้วยกันเอง ดังนั้นวิธีการใช้เลยนะ เอาตอนเริ่มต้นเลยแท้งเขาโดดไป เราจะต้องปา skill หนึ่งไปเป็นการเปิด ปูทางให้เขาก่อนครับผม โยน skill หนึ่งไป เสร็จแล้วตามด้วย skill สามเอ้ยสองก็ได้ แล้วก็สามเป็นการ link heal ไปเรื่อยๆ แล้วก็เปิดห้าเวลาคนเลือด low หลายๆคนก็ได้ หรือว่าจะทำแบบที่ผมบอกก็คือเปิดห้าไปก่อนเลยเพิ่ม buff max เอช พี เพื่อให้แทงอึดขึ้น แต่เอาจริงมันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น ถ้าเกิดเป็นในเกมอื่นอ่ะ มันมันควรทำอย่างนั้น เกมอื่นอย่างเช่น Blade Soul อย่างเงี้ย เออ อย่าง Soul Fighter เงี้ย มันจะมี heal ที่เพิ่ม max เอช พี มันควรทำเวลาเราสู้กับบอสหรือ PVP เว้ย แต่ในเกมนี้มันไม่จำเป็นเพราะว่าแท้งมันหนามาก ซึ่ง วิธีการใช้นะ อ่ะ เอางี้ ออเดอร์เลย โยนหนึ่งโยนหนึ่งสองสามห้าใช้พยายามใช้ทุก skill เพื่อจะใช้ skill สี่คุ้มที่สุดเพราะ skill สี่มันลด cooldown เก้าวิ พอใช้ skill ครบทุกอย่างปุ๊บ skill หนึ่งเนี่ยมันจะรี cooldown เสร็จพอดีโยนหนึ่งไปอีกหนึ่งรอบ แล้วก็กด skill สี่เพื่อ reset cooldown เก้าวิ พอ skill สี่ปุ๊บอะ skill หนึ่งมันจะใกล้พร้อมใช้งานอีกหนึ่งรอบ แล้ว skill ห้าจะใกล้พร้อมใช้งานอีกหนึ่งรอบ เราก็จะใช้อย่างนี้วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆครับผม แต่ส่วนมากมันจะเป็นไปตามสถานการณ์มากกว่านะ ในระหว่างเกมเพราะ heal มันจะไม่มีอะไร พูดไงเดีย มันไม่มีอะไรตายตัวครับผม แต่ว่าวิธีการเล่นคล้ายๆกันอ๋อผมลืมอธิบายเรื่อง trigger heal ใหญ่ อันเนี้ย heal ใหญ่มี โอ อี แต่เนี้ยเป็น focus heal มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าหยาดฝนนะแป๊บนึงเอ่อนี่ หยาดฝนครับผม ซึ่งตอนให้ผมว่าหยาดฝนนะคำแปลมันแปลค่อนข้างจะผิดอยู่ มันจะสะสมสามเนี่ยเห็นไหมสูงสุดสามขั้น ซึ่งสามขั้นเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าหยาดฝนก็คือสีเขียวที่บินรอบๆตัวเราเวลาเราฮิว ซึ่งมันไม่ใช่ เพราะไอ้สีเขียวที่บินรอบตัวเราอาจจะใช่ก็ได้แต่มันยัง bug อยู่ว่ามันบางทีก็บินหนึ่งบางทีก็บินสาม โอเคเดี๋ยวผมต้องเริ่ม war ก่อนละอ่ะผมขอเปิด Discord ก่อนนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะ แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคเริ่มแล้วครับ อ๋อผมโอเคนี่ผมโยนเกมแล้วนะ <laughs> อ่าโดนด่าแน่เลยเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องไปเก็บมอนก่อนนะในกิลวอลสนามรองนะครับผม เอ้าทำอะไรเราเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราค่อยตามไปก็ได้ เราไม่บอกแผนนะเดี๋ยวผมวิ่งตามไปเรื่อยๆก่อน ก็คือเอาง่ายๆเราต้องวาง skill หนึ่งปูพื้นแล้วพยายามใช้ refresh skill เอ้ย refresh cooldown จาก skill สี่เนี่ยให้คุ้มค่าที่สุดเพื่อจะใช้ห้าให้บ่อยที่สุดและ skill หนึ่งให้บ่อยที่สุดครับผม ส่วน skill สองเราสามารถยัดคนที่เลือด low ได้เพราะมัน heal ค่อนข้างแรงแล้วก็ตามด้วย skill สามเพื่อโฟกัส heal เขาทำให้เลือดเขาเด้งนะอันนี้เป็น raid สามไม่ใช่ raid ผมนะ raid สองอยู่นู้น กำลังบินไปนะ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ใน Discord ด้วยครับผมอาจจะสับสนนิดนึงอ่ะอย่างอันเนี้ยมาถึงปุ๊บเราปู skill ไปเลยก็ได้เนี่ยปูสองไปแล้วก็ heal เอ่อถ้าคนเล่นมือถือกดเปลี่ยนเป้าหมายนะครับผมเป็นการเวลาเปลี่ยนเป้าหมายเนี่ยมันจะโฟกัสคนที่เลือดน้อยสุดแถวๆนี้นะซึ่งผมใช้เป็นกด tab นะบนคอมหรือว่าเราเลือกตรงนี้ก็ได้นะเห็นไหม แถบตรงเนี้ย อ่ะ ระหว่าง heal เนี่ยมันจะทำให้วิ่งไม่ได้ดังนั้นเวลาเราจะวิ่งโยกจุดเนี่ยเราพยายามอย่าเพิ่ง heal นะยกเว้นเพื่อนเลือด low กันจริงๆเราก็ค่อย heal ไปนะถ้าเกิดเลือดไม่ได้ low อะไรก็รีบวิ่งไปก่อน โอเค อ่าอย่างเนี้ยเขาลากมอนกันแล้วนะซึ่ง healer เนี่ยเวลาเขาลากมอนแล้วไม่มีใครมาสู้เงี้ยเราสาด skill ทำ damage ไปก่อนก็ได้ อ่าอย่างเงี้ยเพื่อจะเอาแต้ม assist นะจริงๆมันใน war guild เนี่ยเราไม่ต้องสนใจแต้มก็ได้นะเอาอย่างไงก็ได้ให้เราส่ง เอ่อแต้มสนามกำลังใจเนี่ยไปให้สนามหลักให้ได้เยอะที่สุดให้ไวที่สุดพอโอเคอันนั้นนอกเรื่องละ อ่าอย่างตอนนี้ไม่มีใครเลือด low แต่ยังไม่ได้ทำอะไรให้ดูนะจะเป็นการเล่นไปเรื่อยๆนะ โอเคเราพยายามเก็บสุกลทีไว้นะเราต้องบริหารสกุลทีดีๆนะเวลาเราเป็น healer ครับเพราะ skill สี่มันไม่ได้อยู่ให้เรากดใช้ตลอดเวลานะครับมัน cooldown ยี่สิบวินะ ดังนั้นถ้าเกิดมีจังหวะไหนที่มันไม่จำเป็นต้องใช้ไม่ต้องไปปูก็ได้ครับผมมันเสียของนะแต่ถ้าจะเอา cooldown อย่างเนี้ยอ่าเริ่ม fight แล้วอย่างอ๋อไม่ไม่ไม่อันนี้มอนเฉยๆนะเรารีบเคลียร์นะเพราะว่าเขาไม่อยู่เลย โอเคเนี่ยสุกลทีเต็มโอเคอันนี้ผ่านอยู่ผมโยน skill ไปสุกลทีเต็มได้ไงวะ อ๋อพอฮิวสินะโอเคเอาไปต่อ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้ดูนะครับเดี๋ยวรอตอน fight ใหญ่ๆนะเดี๋ยวจะเห็นชัดเจนนะเนี่ยครับถ้าเกิดสมมุติเมื่อกี้ผมกด heal skill สามไปใช่ไหมมันจะทำให้ผมบินไม่ได้นะ แล้วมันจะเสียเวลามากเลยดังนั้นก็ถ้าไม่มีคนพยายามอย่าฮิวมั่วครับ ใน war นะแต่ถ้าเกิดเป็นใน dungeon คุณ heal ไปเถอะ <laughs> อันนี้รอนะ ระหว่างรอถ้าเกิดสุกลทีไม่เต็มเนี่ยกด skill สี่ไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าเปลืองอ๋อผมเรียนอธิบายอย่างหนึ่ง สุกลทีเวลาลดอ่ะนอกจาก skill สี่ที่มันรีได้แล้ว skill สามก็รีได้ครับผม heal คนที่เลือดเหลือน้อยๆครับแล้วสกุลทีมันจะรี แต่ถ้าเกิดคนไหนที่เลือดเต็มอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราไป heal เขาเงี้ยสุกลทีแต่ไม่เด้งขึ้นนะครับดังนั้นเราต้อง heal คนที่เลือดไม่ได้เต็มนะ เข้าใจนะ แล้วสุกลทีมันจะรี พยายามเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว heal เปลี่ยนเป้าหมายแล้ว heal ไปเรื่อยๆนะ ตามนี้ครับ เอ๊ะพวกเขาหายไปไหนหมด พวกเขาไม่วอกันเหรอ ไม่ไม่เจอใครเลยฮะ โอเคฮะตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะผมก็ รอจังหวะทำให้ดูนะ ก็ตัว healer เนี่ยพยายามยืนอย่าให้ตายครับเพราะว่าถ้า healer ตายเนี่ยถ้า healer healer ล้มปุ๊บเนี่ยตัวแท้งเขาจะล้มตามนะเข้าใจไหมเพราะว่าแท้งอ่ะเขาจะยืนได้เพราะเรานะ เพราะเราจะเป็นคนเหมือนประคองแท้งและแท้งเขาจะอึดแล้วให้เรารีเลือดไปเรื่อยๆ ตามนี้นะครับผม เดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีนะอ่ะเดี๋ยวผมทำระยะนี้ให้ดูก่อนก็ได้นะ เอ่อระยะ skill skill สามเนี่ยผมอธิบายแล้วใช่ไหมว่ามันจะชิ่งไกลแค่ไหน แล้วก็ skill อื่นๆมันก็ไกลพอๆกันนะอย่าง skill วงห้าเนี่ยก็ไกลพอสมควรนะครับผมดูเมาส์ผมนะมันไกลประมาณนี้ ประมาณนี้ซึ่งมันไกลนะ ตัว healer เนี่ยบอกว่าอย่าคุกวงในเยอะจริงๆ ไม่ต้องยึดถือมากก็ได้ถ้าเกิดคุณเล่นมั่นใจแล้วคุณรู้จังหวะคุณสามารถเดินเข้าไปเพื่อเปิด skill ห้าแล้ว heal รอบๆได้ว่า skill ห้าคุณอ่ะมันก็ไม่ได้ใหญ่จนถึงแทงที่เขายืนไกลๆนะดังนั้นเปิด skill ห้าเดินเข้าไปวงในบ้างก็ได้นะครับ โอเคตอนนี้ทางกิลสั่งนะว่า สิบห้าจุดศูนย์สอง โดดลงไป เหมือนจะมี รอนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมได้ทำให้ดูแล้วข้างล่างนี้ อ่าอันนี้หัวหัววอสั่งทับแล้วนะครับผม อ่าผมโยนปูพื้นไปครับแล้วก็เปิดห้าฮะกดแท็บเรื่อยๆครับเพื่อฮิวทุกคนนะอย่างทั่วถึงนะ โอเคฮิวใหญ่กิ้ง cancel animation ครับเวลาเรากด trigger ของ skill ห้าแล้ว animation มันจะมี animation เหมือนลำลำนิดๆหน่อยๆอย่างนี้ผมโดน damage เยอะผมเปิดโล่ไป แล้วก็ฮิวไปเรื่อยๆครับ โยนสองไปฮิวไปเรื่อยๆครับตอนนี้บอสห้าสิบนะเดี๋ยวเราต้องตัด skill บอสตอนบอสเหลือเลือดต่ำๆนะตอนนี้มันก็ฮิวไปเรื่อยๆนะ อ่าตอนนี้คือเราทับเขาหายแล้วนะเราก็ฮิวเอาเลือดเต็มๆไว้ อ่าตอนนี้เราสาดบอสเลยโอเคบอสหายไปแล้วไม่ต้องแล้วนะ อันนี้ผมชาไปนะโอเคอย่างเนี้ยสุกลทีหมดปุ๊บเราก็ฮิวสุกลทีไปเลยเพราะว่ามันไม่มีเหตุอะไรต้องใช้ skill สองรอบนะ ก็คือทำให้สุกลทีเต็มๆไว้ครับแต่ถ้าเกิดมันมีเหตุต้องใช้แบบ สองรอบอย่างเงี้ยก็คือต้องปูพื้นสองทีต้องพยายามใช้ห้าสองทีเนี่ยก็อย่าใช้สุกลทีมั่วนะรีสุกลที โอเคครับผม อ่า อันนี้สู้กันละ เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนึงนะ อ่า อันนี้มีคนเลือด low นะ ผมจะยังไม่ปู อ่า ต้องปูพื้นอยู่ดี ลืมไป อ่า หาคน low ไปเรื่อยๆนะ เปิดห้าครับ อันนี้ผมจะเดินเข้ามาวงในหน่อยนะ ผมจะไม่ยืนรอบๆเหมือน sup คนอื่นๆนะ เพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมหนาพอสมควรแล้วก็ไม่โดน skill นะ ฮิวไปเรื่อยๆครับผม อันนี้ด้านซ้ายเข้ามานะ แล้วก็ข้างหน้าเรายังมีนะ ดังนั้นตรงนี้เราค่อนข้าง safe อยู่ ตรงบอสเดี๋ยวเขาจะเข้ามาสาด ไม่เป็นไร เราฮิวไปเรื่อยๆนะครับผม พยายามมองคนเลือดน้อยๆนะ ส่วนมากคนที่เราต้องโฟกัสก่อนจะเป็นแท้งนะครับ เพราะเขาเป็นคนยืนให้เรานะ แต่ตามบอกแล้วตามสถานการณ์นะ อ่ะ อันนี้วงผมหมดแล้วเห็นไหมผมโยนวงไปซ้ำ พยายามอย่าโยนวงสองทีไปเลย อ่า อันนี้เรา อ่า เราได้บอสหมดเลยนะ เราชนะแล้วสนามรอง ตอนนี้หัววอสั่งเคลียร์คนนะครับผม เนี่ย จริงๆอย่างเงี้ยเราต้องปู skill หนึ่งไปข้างหน้านะ เนี่ย สมมติ skill หนึ่งมีเงี้ย สมมติเขาต้องสู้กันตรงเนี้ย เนี่ย ปู skill หนึ่งไว้ แล้วก็ heal skill สามไปเรื่อยๆเพื่อรีสกวนที เพราะ skill สามผมบอกแล้ว ถ้า heal คนเลือด low สกวนทีมจะเด้งขึ้น เห็นไหมเห็นไหมขึ้นมานิดนึง เห็นไหมทีละนิดทีละนิดเนี่ย อ่า ตอนนี้หัววอสั่งค้ำแล้วนะครับผม เคลียร์คนนะ อ่า ผมก็ฮิวไปเรื่อยๆนะ หน้าที่ของเรา เข้าไปสาด skill ใส่เขาบ้างก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดมั่นใจว่าทำได้ อย่างช็อตเนี้ย เนี่ยผมเข้าไปสาด เพราะเรามั่นใจว่าเราทำอย่างนี้ได้นะ แล้วก็ skill ยังมีเวลาเล่นสองนาทีในการรีไปบอสนะ เวลาก่อนเวลาบอสเนี่ยต้องเก็บ ulti อะไรไว้นะครับผม ในการวอนะ ตอนนี้คือ <laughs> เรา คือกระนองนะ เนี่ย ก็คือเลื่อนไม่มีใคร low กันเลยนะว่า เออ support เราเยอะมากๆ แล้ว support เนี่ยเห็นไหมพื้นเขียวเลยเห็นไหม ทุกคนเขาปูกันเนี่ย อ๋อเดี๋ยวต้องอธิบายเรื่อง status ด้วยนะ status ของตัว healer เนี่ยนะครับผม มันไม่ fix นะ เพราะว่า heal แรงเนี่ยมันมาจาก เอส พี อาร์ นะ แล้วก็พวก เอ ที เค อะไรเงี้ย ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นสาย heal จริงๆอ่ะ คือคุณจะไม่เอาการประลองเลยเหรอ มันก็ไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้นอัพตามปกติไปก็ได้ครับผม แล้วก็ย้ายมาเล่น heal เฉยๆแต่เกิดจะไปโฟกัส heal จริงๆแบบงบหนาคนเติมเยอะไปทางอึดครับ อัพฝั่งพิภพให้เต็มก่อน ก่อนพวกฝั่งนภานะ เล่นพวกเอ่อวิทกับ con เยอะๆครับ เน้น con ดีกว่าวิท ถ้าเกิดเลือดเราเยอะแล้ว ตอนนี้หัววอสั่งถอยนะ เวลาเราถอยเนี่ย เราเดินถอยหลังก่อนเลยนะ ก่อนแท้ง แล้วก็โยน skill รอๆไว้ด้วย เดินถอยก่อน แต่รอๆด้วย เข้าใจไหมฮะ เนี่ย เรื่อยๆนะ ตรงนั้นคนยังหลุดอยู่นะ โอเค ตรงนั้นเห็นคนเลือดน้อยไหม ผมเปิดห้าเลย เดินเข้าไปเลย เพื่อ buff ไอ้นี่นะ max เอช พี นะ โอเคครับ ดังนั้นเออ status ถ้าเกิดคุณจะไปสาย full heal เงี้ยเพื่อค้ำให้วอลเงี้ยไปวิกคอนนำครับผม แล้วก็ตัว heal อ่ะมัน heal ค่อนข้างจะแรงอยู่แล้วนะร่ม เพราะว่าสายคุยเงี้ยเขาจะเป็นแบบบวก buff โล่อะไรมากกว่านะแต่สายคุยเอ้ยสายร่มเนี่ยจะเป็นฮิวเลือดนะดังนั้น โฟกัสไปทางอื่นฮะตามนั้นเลยวิทกับคอนคอนนำ เพราะว่าวิทเลือดเยอะเกินไปไม่มีเกาะมันก็แบบเหมือนก้อนเนื้อนะ <laughs> สี่สิบวิบอสเกิดแล้วครับผมทุกสิบนาทีนะตอนเอ้ยไม่ใช่ทุกสิบนาทีสิบนาทีสุดท้ายนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็วอลนี้เราค่อนข้างจะชนะขาดเลยนะครับผม ดังนั้นเราไม่ค่อยได้ใช้พลังการฮิวให้ดูเลยนะ งั้นคลิปนี้ผมว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะนะเดี๋ยวจะมีช็อตสุดท้ายคือตอนบอสเลย เดี๋ยวผมจะสรุปตอนจบให้ฟังนะว่าอะไรยังไงบ้าง อ่าพวกเขาขึ้นบันไดมาแล้วตอนนี้แหละเดี๋ยวแทงเขาจะโดดไปค้ำให้เรานะระหว่างนี้เราต้องปูพื้นให้แทงแล้วก็ฮิวแทงให้อยู่นะตอนนี้ไม่ค่อยดีคือส่วนทีผมไม่เต็มนะเพราะผมลืมมองนะ จริงๆผมก็ควรจะกด skill สี่ไปตอนทำได้นะ อ่าตอนนี้เราตีบอสอยู่นะ โอเค เขายังไม่มานะครับตอนนี้เราก็ตีบอสไปเลย โอเคครับตอนนี้สั่งแล้วนะครับเขาขึ้นมาบันไดหน้าบ้านแล้วนะครับผม เราก็มาแล้ว เอาผมกดผิดนะจริงๆผมจะเปิดห้านะเนี่ยเปิดห้าเพื่อเพิ่ม max เอช พี นะครับผม แล้วก็ฮิวรอบๆนะแล้วก็ปู skill หนึ่งครับผมเป็นพื้นเขียวเห็นไหมพื้นเขียวเต็มไปหมดเลยตอนนี้แล้วก็ฮิวธรรมดาไปฮะหาคนเลือดเหลือน้อยโยนสองโยนสองฮิว นะครับผัดไปเรื่อยเนี่ยอย่างนี้ก็ได้โยนสองฮิวถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณบริหารสกลทีดีพอนะโยนสองสามโยนสองสามสองสามเรื่อยๆตอนนี้ดินแล้วนะครับผมเนี่ยโยนปูไปฮะ ฮิวครับฮิวเนี่ยอย่างเนี้ยอ่ะตอนนี้ skill ทุกอย่าง cooldown พร้อมแล้วกด skill สี่เลยครับผมสุกลทีเต็มสุกลทีเต็ม skill พร้อมเล่นต่อครับ รอไปโยนข้างหน้า อ่าโยนไปข้างหน้าเปิด skill ห้า เดี๋ยวสุกลทีสิบวิขึ้นครับผมเดี๋ยวเรารี cooldown ได้ใหม่อีกรอบนึง เราจะโยนหนึ่งก่อนแล้วก็รีสกลทีแล้วก็เดี๋ยวโยนหนึ่งซ้ำได้ ตามนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปปิดหน้าบ้านเขาแล้วนะครับผมเนี่ยแค่เนี้ยครับเราเดินตามไปได้เลยครับผม แต่สำหรับกิวใหญ่ๆสมมุติอันนี้คือเขาเพิ่งขึ้นมา Triple S นะ ถ้าเกิดเป็นแบบเจอ ไอ เอ็กซ์ หรือว่าเจอ เอส วัน เงี้ยมันจะเล่นคนละแบบกันเลยนะจะไม่สามารถเดินแหลมขนาดนี้ได้นะจะเดินได้แค่บางจังหวะ อ่ะเนี่ยผมโยนสองผมกด skill สี่เพื่อรี cooldown สองขึ้นอีกเอ้ยหนึ่งขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วแล้วก็ skill ห้ารี cooldown เสร็จแล้ว อ่าเรียบร้อยครับ war นี้ก็สนามล่างชนะขาดแล้วนะครับผมต่อไปก็ลุ้นสนามบนนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวผมตัดคลิปรอสรุปทีเดียวเลยนะครับผม โอเคครับผมเรามาสรุปกันเลยนะ สำหรับเอ่อเดี๋ยวผมจะตัดเป็นช่วงเวลาไว้นะเพราะว่าเมื่อกี้ผมพูดเว่นเวอร์มากเลยอันนี้คือสรุปเลยครับผมใครที่เข้ามาดูแล้วไม่อยากฟังเลยเว่นเวอร์กดเข้ามาดูสรุปเลยนะเพราะสรุปผมละเอียดเหมือนกันอ่ะ โอเคสรุปเลยครับผมอาชีพร่มถ้าเกิดคุณจะไปแบบ full support แบบไม่สนใจการประลองอะไรมากเท่าไหร่เลยเน้นเป็นอึดนำครับผมก็คือ Vit กับ Con พยายามอัพ Con นำดีกว่านะเพราะว่าตัว Vit เนี่ยมันได้เลือด ใช่แต่ว่ามันไม่ได้เกาะซึ่งมันคุณจะกลายเป็นก้อนเนื้อที่ไม่มีเกาะเลย แล้วก็เอาจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องสนใจมากก็ได้เพราะว่าต่อให้คุณเล่นสายปกติเนี่ยยังไงในวอลพูดไงดีการใช้ skill อ่ะมันก็เห็นผลโดยรวมหลายๆคนร่วมใจกันทำไม่ใช่คนใดคนหนึ่งโฟกัส heal ได้เลยแบบแรงมากๆมันจะไปเห็นผลอีกทีคือตอนใช้ trigger ของ skill สาม อ่าพูดง่ายคือถ้าจะ full sup ไปทางอึดครับเอาให้ตัวเองยืนได้นานที่สุดให้ตัวเองไม่ตายไม่เป็นภาระของคนอื่นแล้วก็ heal คนอื่นได้ ทาง เอส พี อาร์ แล้วก็ เอ ที เค เนี่ยทำให้ heal แรงเฉยๆนะแต่ถ้าเรายิ่งยืนนานยิ่งได้ heal มากขึ้นเรื่อยๆ ต่อมา skill หนึ่งเพื่อปูไป heal ได้สามคนในวงไม่ใช่ heal ทุกคนที่อยู่ในวง heal ได้สามคนในวง heal เรื่อยๆเป็นเวลาสิบวิเต็ม skill สอง heal ทันทีฉับพลันมีโอกาสติด Echo ได้ติด Echo ก็เกือบจะสองเท่าก็คือ สามหมื่น เด้งเป็น ห้าหมื่น ก็แล้วก็ skill สาม skill สามจะ combo กับ skill สอง ก็คือโยนสองโยนสองก่อนแล้วค่อย skill สามจะทำให้ heal แรงขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดูก่อนนะกี่เปอร์เซ็นต์ นี่ครับเอ่อ อยู่ตรงนี้นี่เอ้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็คือโยนสองก่อนแล้วค่อยสามนะต่อมา skill สี่เอาไว้รีสกลทีคือหลอดตรงนี้ถ้าหลอดตรงนี้หมดเหมือน mana จะใช้ skill ไม่ได้ใช้ได้แค่ skill สาม จะรีเต็มเลยมันเขียนว่ารีแค่สองร้อย หนึ่งร้อยหน่วยต่อหนึ่งวิแต่จริงๆมันรีเต็มหลอดเลยเพราะหลอดเนี้ยมันเกินสองร้อยหน่วยแน่นอนเพราะ skill ห้าเนี่ยเราใช้ใช่ไหมหนึ่งร้อยห้าสิบสกลทีมันยังหายไปไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตามนี้ อ่ะต่อมา skill ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีเซต skill พรสวรรค์เวลาใช้ปุ๊บอะที่สำคัญมันคือมันจะลด cooldown skill มันเขียนว่าลด skill สองวิไม่ใช่มันลดประมาณเก้าวิครับผม เวลาสมมุติเนี่ยเราโยนหนึ่งไปปุ๊บ เราปูซ้ำเลยนี่เห็นไหมขึ้นมาอ้อ ที่สำคัญอีกอย่าง skill หนึ่งไม่สามารถซ้อนกันได้ถ้าเกิดเราโยนอันนี้ว่ามีอันนี้อยู่แล้วแล้วโยนอีกอันหนึ่งตรงนี้จะหายไปเลยนะพยายามใช้ครบสิบวิก่อนแล้วค่อยโยนซ้ำตามนี้ส่วนฟื้นสุกลทีถ้าเป็นไปได้พยายามบริหารเพื่อใช้ลด skill ห้าให้ได้มากสุดไม่ใช่ใช้ตอนที่ยังมี skill ห้าอยู่ดังนั้นมันจะเสียการลด cooldown ฟรีต่อมา skill ห้าเปิดเวลาทุกคนเลือดเอ่อหายไปค่อนข้างจะเยอะ เปิดแล้วทุกคนจะ heal พร้อมกัน แล้วก็กดตัว trigger trigger เนี่ยจะเป็นเหมือน skill สาม trigger แต่ว่าไม่แรงเท่า skill สาม trigger skill สาม trigger คือนี่เวลาเรา heal skill สามเห็น trigger ขึ้นมาไหมจะ heal แรงมากๆ heal หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ จะเขียนกำกับอยู่ว่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เอ่อนี่ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมแรงมากส่วนตัวนี้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็น เอ โอ อี จำไว้อันนี้จะเป็นโฟกัสหนึ่งคนอันนี้เป็น เอ โอ อี เวลาเราอยู่ใน war หรือว่าใน เอ่อ dungeon dungeon จะใช้สถานการณ์ต่างกันเราจะเน้น war เป็นหลัก war เราจะโฟกัสแท้งหรือโฟกัสคนเลือดเหลือน้อยเราโยนสอง เราปาสามเฮ้ยเราต่อด้วย skill สาม เวลาแทงเขาโดดไปไหน เราโยนสกิลหนึ่งไปเพื่อปูพื้นให้แทงแทงยิ่งยืนนานหมายความว่าแนว sup จะโดนล้วงยากขึ้น ต่อมาสกิลห้าสกิลห้าเพิ่ม max เอช พี ด้วยครับ นอกจาก คิว เป็น เอ โอ อี ระยะค่อนข้างกว้างเพิ่ม max เอช พี ด้วย อ่านี่ผมเปิดให้ดูสี่ สี่แสนสามตอนนี้ ผมลืมให้ดูก่อนอ่ะอ่าเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยว max เอช พี มันจะกลับไปเท่าเดิมแล้ว มาเพิ่ม max เอช พี กี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมเช็คให้นะเซตสกิลพรสวรรค์นะครับผมมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเอาเองได้นะ ถ้าสำหรับคนไม่อยากฟังเยอะนะ อ่า นี่ครับผม เพิ่ม max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ตามนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ก็เยอะนะ นี่กลับมาเหลือสามแสนเก้าแล้ว เมื่อกี้เพิ่มไปประมาณสี่ สี่หมื่นเลยนะ เยอะมาก เอ่อ เราเหลืออะไรอีกนะ ก็เสร็จหมดแล้วนะเนี่ย หมายอธิบายสกิลเสร็จแล้ว status เสร็จแล้ว การยืนใน fight ก็คือไปดูตามคลิปได้เลย เดี๋ยวทำคลิปหน้าเพิ่มได้ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ก็มีเท่านี้นะสำหรับสาย sup นะ สรุปง่ายๆก็คือ ยืนให้นานที่สุด โฟกัส heal คนที่จะตาย แต่ถ้าเกิดต้องเลือกเลือกแท้งก่อน เพราะว่าแท้งจะเป็นหลักมากกว่า หรือว่าเลือกคนที่เป็น heal ด้วยกันก่อน เพราะยิ่งตัว heal ยังยืนได้นาน ตัว heal คนอื่นเขาจะอยู่ได้นานขึ้น เออ แล้วก็ตัวสกิลห้ามันเป็นตัวทองเห็นไหม มันไม่โดนซีซีแต่ไม่ใช่ว่าไม่โดนขัดได้ ใน war ที่มันนัวมากๆ บางทีสกิลห้ามันหยุดการไล่เองแล้ว get ไหมก็คือคุณยังเดินได้อยู่ แต่ว่าสกิลมันไม่ไล่แล้ว ดังนั้นกด trigger ไปเลยว่ามันเสียฟรีแล้ว เวลาคุณกดใช้ trigger ของสกิลห้ามันจะมีแอนิเมชันลีลายกร่ม สามารถกลิ้ง cancel animation ได้เหมือนสกิลหมัด ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ตามนี้นะ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ